สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม หก วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องประตูบ้านแบบม้วน มีสมาชิกกลุ่มดังนี้ครับ ผมนายเอกวัฒน์ ล้อมนาค บี หกสามศูนย์เจ็ดแปดหกแปด
กับผมนายนวทรรศน์ ทองแท้ บี หกสามศูนย์แปดสี่เจ็ดหก ครับ
กับผมนายวัฒนา ปัดอินทรีย์ บี หกสามศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งสองครับ
กับผมนาย Natilak Srisakkwa บี หกสามศูนย์แปดสองศูนย์เก้า ครับ
กับผมนายธีรภัทร์ พรมภักดี บี หกสามศูนย์เจ็ดแปดห้าหนึ่งครับ
ดิฉันนางสาววรรณชนก ผ่องชนะ บี หกสามศูนย์แปดศูนย์สามสอง ค่ะ
ประตูม้วนนะครับ ได้รับความนิยมสูงและใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากการใช้งานในการเปิดปิดสะดวกและใช้ในพื้นที่เล็กน้อย ประตูม้วนมีอยู่ สาม ระบบครับ ได้แก่ หนึ่ง ประตูม้วนระบบรอก สอง ประตูม้วนระบบดึงมือหรือระบบสปริงครับ และประตูม้วนระบบมอเตอร์หรือระบบไฟฟ้าครับ
เฮ้ย
อยู่ในแต่ละ
ชิว
ในโครงงานครั้งนี้นะครับ เราเลือกประตูม้วนระบบมอเตอร์นะครับ เป็นประตูม้วนที่ควบคุมการเปิดปิดด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โดยจะมีสวิตช์ไฟสำหรับเป็นปุ่มเปิดปิดติดที่ผนังครับ เพื่อความสะดวกของการใช้งานและยังรองรับการใช้รีโมทคอนโทรลซึ่งสามารถใช้ได้ในระยะไม่เกิน สี่สิบ เมตร ในกรณีที่ไฟฟ้าขัดข้องนะครับ สามารถใช้งานระบบโซ่ซึ่งอยู่ในตัวมอเตอร์ เพื่อเปิดฉุกเฉินได้ครับ
จากการวิเคราะห์โหลดที่กระทำนะครับ จากการสำรวจประตูบ้านแบบม้วนนะครับ มีเพลาเก็บประตูขนาด เป็นทรงกระบอกครับ ความยาว สี่ เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ และแผ่นประตูมีความกว้าง สี่ เมตร ความสูง สาม เมตร โดยบานประตูทำจากสแตนเลสนะครับ แบบใบเป็นแบบจัมโบ้ มีขนาดน้ำหนัก สิบห้าจุดสอง กิโลกรัมต่อตารางเมตรครับ ต่อไปนะครับ เป็นการวิเคราะห์แรงที่กระทำต่อเพลานะครับ จากแรงน้ำหนักของบานประตูนะครับ M คือมวลของบานประตูทั้งหมดนะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสอง กิโลกรัมนะครับ จากนั้นนะครับนำมาคิดแรงที่กระทำต่อเพลานะครับ จากสมการ F เท่ากับ เอ็ม จี จะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดหกสอง นิวตันนะครับ จากนั้นนำมาวิเคราะห์ load diagram ของเพลาเก็บประตูนะครับ โดยใช้โปรแกรม เอ็ม ดี Solid สี่จุดศูนย์ เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อหาแรงที่ support จุด A และจุด B นะครับ จะได้ดังรูปเลยครับ
ในส่วนของการวิเคราะห์ความเสียหายของเพลาเก็บประตูนะครับ ค่าโมเมนต์ดัดจากโมเมนต์เฉื่อยของแกน x เท่ากับ สามจุดสามสองเก้าเก้า คูณ สิบยกกำลังลบหก แล้วก็ค่าโมเมนต์ max เท่ากับ สามพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดห้าสอง นิวตันเมตร ค่าระยะค่าก็คือค่า c เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งสองห้า เมตรนะครับ แทนลงในสมการซิกมาเท่ากับ mc ส่วน i จะได้ค่าซิกมา x เท่ากับ หกสิบห้าจุดศูนย์สามสอง เมกะปาสคาลนะครับ ส่วนค่าซิกมา y เท่ากับ ศูนย์ เมกะปาสคาลครับ ส่วนแรงเฉือนขวางนะครับ จากค่า v ก็คือแรงแรงเฉือนภาคตัดขวางเท่ากับ สามพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดห้าสอง นิวตัน แล้วก็พื้นที่หน้าตัดเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสามจุดแปดสี่หกหก ตารางมิลลิเมตรนะครับ แทนในสมการ tau max เท่ากับ สอง v ส่วน a จะได้ค่า tau max เท่ากับ สามจุดหกห้าหก เมกะปาสคาลครับ ในด้านของโมเมนต์บิดนะครับ เราต้องหาแรงบิดก็คือค่า t จากสูตร t เท่ากับ F คูณ R จะได้ค่า t เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดจุดสองเจ็ดห้า นิวตันเมตรครับ แล้วก็หาพื้นที่หน้าตัดโดยได้ค่า J เท่ากับ หกจุดหกห้าเก้าเจ็ด คูณ สิบยกกำลังลบหกครับ แทนในสูตร tau เท่ากับ ที ซี ส่วน J จะได้ค่า tau เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าหก เมกะปาสคาลครับ
แผนภาพ Mohr Circle นะครับ ค่าที่ได้จากการวิเคราะห์จะมานำมาใช้ในโปรแกรม เอ็ม ดี Solid นะครับ โดยให้ sigma x เท่ากับ หกสิบห้าจุดศูนย์สามสอง เมกะปาสคาลและ sigma y เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ shear xy เท่ากับ สามจุดหกห้าหก เมกะปาสคาล จะได้ว่า sigma หนึ่งเท่ากับ หกสิบห้าจุดสองเจ็ดสาม เมกะปาสคาลและ sigma สองเท่ากับ ศูนย์ sigma สามเท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสองห้า เมกะปาสคาล shear max เท่ากับ สามสิบสองจุดเจ็ดสองหนึ่ง เมกะปาสคาลนะครับ วิเคราะห์ความปลอดภัย พิจารณา เอส วาย เท่ากับ สี่ร้อยสิบห้า เมกะปาสคาล ทฤษฎีที่หนึ่งนะครับ ทฤษฎีความเค้นตั้งฉากสูงสุด Maximum Normal Shear Theory นะครับ เอ็น เอ็ม เอ็น เอส ที เท่ากับ sigma เอส วาย ส่วนด้วย sigma หนึ่ง เท่ากับ สี่ร้อยสิบห้า ส่วนด้วย หกสิบห้าจุดสองเจ็ดสาม เท่ากับ หกจุดสามหก ค่าที่ได้จะถือว่ามีความปลอดภัยนะครับ ทฤษฎีความเค้นเฉือนสูงสุดนะครับ Maximum Shear Stress Theory เอ็น เอ็ม เอส เอส ที S เท่ากับ เอส วาย S ส่วนด้วย Shear Max เท่ากับ สี่ร้อยสิบห้า ส่วนสอง ส่วนด้วย สามสิบสองจุดเจ็ดสองหนึ่ง เท่ากับ หกจุดสามสี่ ค่าที่ได้ถือว่ามีความปลอดภัย สาม นะครับ ทฤษฎีพลังงานเปลี่ยนรูป Distortion Energy เอ็น ดี อี ที เท่ากับ เอส วาย ส่วนด้วย Sigma Prime Sigma Prime เท่ากับ หกสิบห้าจุดสามสี่ เมกะปาสคาล เท่ากับ สี่ร้อยสิบห้า ส่วนด้วย หกสิบห้าจุดสามสี่ ค่าเท่ากับ หกจุดสามห้า ค่าที่ได้มีความปลอดภัยครับ
ค่ะ และในส่วนของการวิเคราะห์ต้นกำลังโดยประเมินจากโหลดนะคะ เราจะกำหนดให้มอเตอร์เคลื่อนที่ไปในระยะทาง สาม เมตร ตามความสูงของประตูม้วน โดยใช้เวลาในการเปิดหรือปิดเป็นเวลา สี่สิบ วินาที โดยประตูมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสอง กิโลกรัม เพลามีรัศมี ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งสอง เมตร กำลังมอเตอร์จริง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ที่โหลดมีขนาด สามร้อย กิโลกรัม เริ่มแรกเราจะหาแรงบิดค่ะ จากสูตร T เท่ากับ F คูณ R มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดจุดสองแปด นิวตันเมตร หาความเร็วเชิงมุมจากสูตร V ส่วน R มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองสอง เรด per sec จากนั้นเรานำค่าทั้งสองมาคูณกันเพื่อหากำลังจากการคำนวณค่ะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหนึ่ง วัตต์ ค่าความปลอดภัยในการเลือกใช้ต้นกำลังจากสูตร N เท่ากับกำลังมอเตอร์จริงหารด้วยกำลังมอเตอร์จากการคำนวณ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามหก จากค่าความปลอดภัยจะเห็นได้ว่าค่า N นั้นมีค่ามากกว่า หนึ่ง ทำให้ประตูที่เราออกแบบนั้นสามารถใช้งานได้จริงค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ